สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ค่ะ
Carat and Secret ค่ะ ประจำคอลเลกชันที่ สามสิบสี่ เทปที่หนึ่งค่ะ อยู่กับคุณสุกี้สุภัตตานะคะ และดิฉันตั๊กอภิชาค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณตั๊กค่ะนะคะแล้วก็โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่า
สวัสดีคุณสุกี้ด้วย ยินดีต้อนรับนะ
เช่นกันค่ะจับไม้จับมือกันนิดนึงโอ้วันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้มาร่วมรายการตรงนี้แล้วก็เขาบอกว่ารายการนี้สินค้าแต่ละชิ้นนี่โปรโมชั่นเด็ดมากเลยใช่ไหมคุณตั๊ก
ค่ะ แน่นอนนะคะ ในรายการ Carat and Secret นะคะทุกๆครั้งนะคะ
ค่ะ
แต่ละคอลเลกชันเราก็จะมีสินค้าใหม่สลับสับเปลี่ยนรูปแบบงานดีไซน์สีสันต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ
ว้าวและวันนี้สลับสับเปลี่ยนมาเป็นสินค้าประเภทไหนคะคุณตาขา
อืม วันนี้ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่รักในความสวยงาม รักในประกายของเพชรน้ำร้อยนะคะ
โอ้โห
วันนี้เราเอาใจท่านผู้ชมนะคะ ที่รักเพชรหลงเพชรนะคะ ด้วยความสวยงามของเซียมอนกัน
ดิฉันขอยกมือนิดนึงดิฉันเป็นหนึ่งในนั้นค่ะคุณตั๊กกี้ค่ะคือชอบประกายของเพชรมากๆเลยแต่ว่า
ค่ะ เขาบอกว่า
ค่ะ
เพชรเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของสุภาพสตรี
โอ้ใช่อันนี้ต้องยอมรับนะคะแต่ว่าแหมจะไปซื้อเพชรสักหนึ่งกะรัตก็ใช้หลายบาทหลายสตางค์อยู่เหมือนกัน
อืม ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ วันนี้เราถึงมีอัญมณีที่นำมาเทียบเท่ากับเพชรธรรมชาติน้ำร้อยนะคะ แล้วก็ราคาเข้าถึงนะคะ
ว้าว
แต่ก่อนคุณสุกี้ ก่อนจะไปพบนะคะกับสินค้าหลักนะคะ
ค่ะ
ต้องนำเสนอสิ่งนี้ก่อน
สิ่งไหนคะคุณตั๊กกี้คะ
ไปรับชม
ต้องไปดูต้องไปดูค่ะนี่เลยนะคะนี่คือสินค้าสมนาคุณซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วคุณจะได้รับฟรีแน่นอนเมื่อซื้อสินค้าหลักในรายการแหม
ถูกต้อง อืม
Jewelry Channel เขาพิเศษจริงๆนะแล้วกับรายการ Carat and Secret เนี่ยต้องบอกว่าให้ไปเลยฟรีโอ้โห
อันนี้ฟรีนะคะ ซึ่งปกติราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ วันนี้คิดเป็นศูนย์
ค่ะ
เพราะว่าเราจะให้เป็นฟรีนะคะ กับแหวนที่มีเป็นอัญมณีที่มีปรากฏการณ์ด้านในนะคะ ก็เรียกง่ายๆเลยนะคะ ตาแมวนะคะ หรือว่า cat eye นั่นเอง
โอ้โหคุณตั๊กกี้ค่ะหลายๆท่านนะชื่นชอบมากเลยสำหรับอัญมณีชนิดนี้นะคะแล้วก็หลายๆท่านเรียกว่าพลอยไพฑูรย์อืมค่ะซึ่งถ้าพูดถึงปัจจุบันนี้ก็หายากแล้วนะคะ
อืม ค่ะ อืม หายาก แทบคือตัวจริงแทบจะไม่เคยเห็นเลยนะคุณสุกี้นะคะจะเจอตามอินเทอร์เน็ตเนาะนะคะ
ค่ะ
ดูได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราถึง
ใช่แล้วค่ะ
create นะคะ อัญมณีชนิดนี้ขึ้นมานะคะ เรียกได้ว่าเป็น Created Cat Eye นั่นเอง
ว้าวสวยและ perfect มากค่ะวันนี้นะคะน้ำหนักของ
อืม
Created Cat Eye นะคะอยู่ที่
ค่ะ
สอง จุดศูนย์สี่ Carat ด้วยกัน และต้องเรียนให้คุณผู้ชมทราบว่านะคะ
อืม
การเจียระไนทำได้เนียบมาก setting อยู่บนตัวเรือนเงินค่ะสวยหรู่มากๆนะคะ
นี เห็นไหม
ว้าว
เหมาะกับชื่อเขานะ เพราะว่าตาแมวนะคะ
โอ้โห
คือคุณสุกี้มองด้านในเขาเหมือนแบบมีตาที่แบบกลิ้งกรอกไปมา
ใช่ค่ะ เป็นปรากฏการณ์นะคะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยสีเขาจะออกนุ่มๆนะคะเป็น
อืม
Honey Milky คือเป็นสีเหลืองแบบน้ำนมนะคะ
ค่ะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นลักษณะสีเหลืองนวลๆ สวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ และสำหรับแหวนวงนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยมูลค่าไม่น้อยนะ อยู่ที่
สองพันเก้าร้อยบาท
โอ้โหค่ะ
นะคะ กับ Cat Eye ทรงกลม สองจุดศูนย์สี่ Carat นะคะ สองพันเก้าร้อย บาทนี่ไม่ต้องไปคิดถึง เพราะว่าท่านผู้ชมจะได้รับไปฟรีนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ รายการ Carat and Secret นะคะ เราจะมีของสมนาคุณให้ท่านผู้ชม เมื่อเลือกสินค้าหลักในรายการ หนึ่ง ชิ้นจะได้ของสมนาคุณ หนึ่ง ชิ้น แสดงว่าเลือก สอง ชิ้นก็จะได้รับของสมนาคุณไป สอง ชิ้นเช่นเดียวกัน
ว้าว ใจถึงจริงๆเลย Jewelry Channel นะคะ และแน่นอนที่สุดค่ะ ถ้าอยากได้แล้วก็ต้องไปชมสินค้าหลักกันก่อน คุณตั๊กได้เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าสินค้าหลักประจำแคมเปญนี้นะคะ เป็นประกายที่เทียบเท่ากับเพชรน้ำร้อยแหม อยากเห็นแล้วค่ะคุณตั๊กกี้
อยากเห็นแล้วใช่ไหม
อยากเห็นแล้วค่ะ
นะคะงั้นไปรับชมชิ้นที่หนึ่งกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับชิ้นแรกนะคะ นี่ค่ะ มาด้วยดีไซน์ที่คลาสสิกสวยหรูค่ะคุณผู้ชม
อืม
คู่ควรแก่การสวมใส่อย่างยิ่งเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้โห คุณตั๊กกี้ค่ะ คือเห็นแวบแรกดิฉันก็นึกถึงแหวนเพชรนะคะ ถ้าอยู่ในร้านเพชรบอกได้เลยนะคะ
อืม
แหวนวงนี้ราคาหลายแสนบาทเฉียดล้านก็ได้ถ้าเกิด
อ่ะดิฉันว่าเป็นร้านนะ
น้ำร้อยแบบนี้
ใช่ ถูกต้องคุณสุกี้นะคะ แล้วก็มากับงานดีไซน์นะคะ ที่ใช้การเจียระไนเป็นรูปทรง octagon cut นะคะ octagon cut ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
สาม เม็ดนะคะ ที่ประดับให้ท่านผู้ชมเห็นอยู่คือมีการเรียงตัวกันได้อย่างสวยงามนะคะ
ค่ะ ว้าว
แล้วก็ตรงบริเวณบ่าแหวนนะคะ ยังมีแซลมอนอีกเจียระไนเป็นทรงกลมนะคะ เรียกได้ว่ามากันแบบ สาม เม็ดเรียงเลยนะคะท่านผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ ครบจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วการเจียระไนเนี่ยสุกี้บอกได้เลยนะ เหลี่ยมเจียระไนสวยมาก
อืม
อันนี้ต้องยกความดีความงามให้กับฝีมือช่างไทยของเรานะคะ
อืม ถูกต้องคุณสุกี้นะคะ ก็ถ้า ถ้า ถ้าเทียบกับคือสาขาวิชาชีพต่างๆนะคะ
ค่ะ
ช่างไทยถือว่าเรียกได้ว่าเป็นเรียกรายได้เนาะ เรียกรายได้มาเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะแต่ละท่านแต่ละท่านยิ่งผู้ที่มีประสบการณ์สูงนะคุณสุกี้
ใช่ค่ะ
คือค่าตัวสูงมาก
ค่าตัว
อืม
ค่าตัวแพงอะพูดอย่างนี้แหละนะ
ใช่
แล้วต้องบอกว่า โอ้โห ถ้าพูดถึง jewelry ไทยนะ ในต่างประเทศเนี่ยเป็นที่ยอมรับกันนะคะฝรั่งมังค่านี่ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามฟากฟ้ากันมา
ค่ะ อืม อ่ะถูกต้อง
เพื่อซื้อเพื่อเลือกเพื่อมาดูมาหาเครื่องประดับไทย ฝีมือช่างไทย แล้วคนไทยอย่างเรานะคะ สนับสนุนเครื่องประดับไทยกันดีกว่านะคะ
อ่ะ ถูกต้องนะคะ ก็ ถือได้ว่านะคะคือฝรั่งบางค่าเขายังต้องมาซื้อนะคะแล้วเพราะฉะนั้นนะคะเราคนไทยล่ะมาอุดหนุนของของไทยกันนะคะที่ทำเองคุณสุกี้คุณสุกี้นะคะดูในทีวีเมื่อสักครู่นี้ดิฉันก็เห็นความสวยนะแต่ตอนนี้คุณสุกี้ดูนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ นี่ใส่แล้ว
ประกายความสวยงามลักษณะงานดีไซน์นะคะตัวเรือนใหญ่คือคือสวยกว่าในทีวีอีกนะ
ค่ะ ถูกต้องนะคะ
สวยกว่าที่เป็นภาพจากสตูดิโออีก
โอ้โห คือสุกี้บอกได้เลยพอใส่แล้วนะคะ
อืม
เขาพอดีกับเรียวนิ้วเลย และแหวนวงนี้นะคะ คุณผู้ชมขา ดูคืออารมณ์เนี่ยเป็นแหวนทอง เพราะว่าตัวเรือนเขาเนี่ยเป็นตัวเรือนเงินแล้วก็ชุบด้วยทองคำนะคะ
ค่ะ
อารมณ์ประกายก็ประกายเทียบเท่ากับเพชรน้ำร้อยคุณผู้ชมดูสิคะ
ใส่แหวนทองประดับเพชรแบบนั้นไหม
อือหือ แหมดูดีมีระดับจริงๆนะ
ถูกต้อง
บางทีเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปออกงานคุณผู้ชมในชีวิตประจำวันของเรา
อืม
ไม่ว่าจะในที่ทำงานนะคะ หรือออกไปช้อปปิ้ง ออกนอกบ้านเนี่ยสุกี้ว่าควรจะสวมใส่เครื่องประดับนะ มันจะทำให้คุณดูดี ดูมีรสนิยมนะคะคุณผู้ชม ดีค่ะ
น้องนี่ตอนนี้ตอนนี้
บางท่านบอกว่าแหมจะใส่เครื่องประดับก็ตอนออกงานเท่านั้น
ค่ะ
ดิฉันว่าไม่ไม่ใช่ละ
อืม
ต้องทุกโอกาสดีกว่า
ไปไหนมาไหนก็ใส่ได้นะ
ใส่ได้ค่ะ
นะคะวงนี้มาดูกันนะคะว่าเขาประดับไปด้วยอะไรกันบ้างนะคะวันนี้นะคะเป็นเซียมอนรูปทรงการจรไนเป็น octagon cut นะคะ สองจุดหกสอง กะรัตหนึ่งเม็ดก็คือตรงกลางเม็ดใหญ่สุดนะคะแล้วก็ขนาบข้างด้วยรูปทรง
ว้าว
octagon cut นะคะหกสิบสตางค์สองเม็ดนะคะเซียมอนทรงกลม ศูนย์จุดห้า สตางค์หกเม็ดค่ะแล้วก็ยังมี ศูนย์จุดสองห้า สตางค์นะคะสิบสองเม็ดที่ประดับอยู่บริเวณ
โอ้โห
ก้านแหวนนะคะตรงนี้นะคะรวมน้ำหนักกะรัต สามจุดแปดแปด กะรัตเลยทีเดียวชิ้นนี้
ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามาแบบจัดเต็มนะคะคุณผู้ชม น้ำหนักกะรัตก็เยอะขนาดนี้ ดีไซน์ก็สวยหรูขนาดนี้ ราคาปกติเขานำเสนอกันที่เท่าไหร่คะคุณตักกี้
ปกติ สี่พันเก้าร้อย บาทกับงานดีไซน์นะคะของแหวนที่มีประกายเทียบเท่ากับเพชรน้ำร้อยหรือว่าเพชรน้ำหนึ่ง สี่พันเก้าร้อย บาทคือราคาปกติ สามจุดแปดแปด
ค่ะ
กะรัตคือน้ำหนักกะรัตคุณสุกี้ลองนึกดูว่าถ้าพูดถึงเพชรน้ำร้อยนะคะวงนี้จะกี่ล้าน
นั่นน่ะสิคุณตักกี้ค่ะ
คือประเมินมูลค่าไม่ได้เลยนะ
ถูกต้องค่ะนะคะ นอกจากจะประเมินมูลค่าไม่ได้แล้วนะ หายากด้วยถ้าจะเอาเพชรที่เป็นน้ำร้อยแบบนี้นะคะ
อืม น้ำร้อย
แต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามีตัวแทนค่ะ ให้เซลมอนเป็นตัวแทนของเพชรน้ำร้อยนะคะประกายที่คุณเป็นเจ้าของได้ง่ายๆในราคาโปรโมชั่นพิเศษที่เราจะนำมาฝากกันใน
ค่ะ อืม
Carat and Secret ที่หนึ่งนี้ค่ะ
ถูกต้องนะคะวงละ สองพันเก้าร้อย บาทกับรหัสสี่สองสองสี่ห้า
ว้าว
สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ ห้า สี่ศูนย์เก้าสาม นะคะท่านผู้ชม
นี่ค่ะ
ถูกทุกท่าน สองพันเก้าร้อย บาท เราไม่ได้ให้ไปชิ้นเดียว
แน่นอนที่สุดนะคะ เพราะว่าเราจะมอบแหวนสมนาคุณเพิ่มเติมไปอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้คือสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับไปฟรี ยังมีอีกหนึ่งฟรีที่เรามอบให้นั่นก็คือจัดส่งฟรีถึงบ้านคุณนะคะไม่มีค่าจัดส่ง
ดิฉันมีอีกหนึ่งฟรี
มีอีกเหรอคะคุณตักกี้
ทำไซส์ทำสีฟรีอ่ะให้สองฟรีเลย
โอ้โห เรียกได้ว่านี่คือความพิเศษจริงๆนะคะ ถ้าเป็นคุณไปซื้อแหวนไปซื้อเครื่องประดับจากที่อื่นเนี่ย
ค่ะ
เวลาเขาคิดค่าทำไซส์เนี่ย เขาคิดอย่างน้อยๆเลยนะ ไซส์หนึ่งเนี่ยห้าร้อยนะ
ถูกต้อง
แล้วถ้าคุณทำไซส์ค่อนข้างจะใหญ่เนี่ยเขาคิดเป็นพัน
ตามไซส์
ตามไซส์คุณผู้ชมแต่ว่า
ใช่
Jewelry Channel ของเราดูแลให้ฟรีค่ะ เราอยู่ตรงนี้ชื่อช่องบอกอยู่แล้วค่ะ Jewelry Channel
ค่ะ
เราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องประดับ เพราะฉะนั้น
ถูกต้อง
นึกถึงเครื่องประดับ นึกถึง Jewelry Channel ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คู่นี้นะคะ สองพันเก้าร้อย บาท ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า สี่ศูนย์เก้าสาม นะคะ ชิ้นนี้สั่งจองด่วนเพราะว่า หนึ่งคอลเลกชันคุณสุกี้รู้ไหมว่ามีกี่วัน
ค่ะ มีกี่วันคะคุณนักกี้
เจ็ด วันเท่านั้น
โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเป็นระยะเวลาที่ไม่ได้มากเกินไป ไม่ได้น้อยเกินไป
ค่ะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมปล่อยผ่านไปเนี่ย
อืม อ่า
แล้วจะมาสั่งจองทีหลังนี่ราคาโปรโมชั่นแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ
ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้เวลาดีๆ หลุดมือไป
ใช่แล้ว
คว้าไว้
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
นะคะ
<laughs> หมายถึงเครื่องประดับนะคะคุณผู้ชม ผ่านไปแล้วสำหรับชิ้นแรกก็ถือว่าโอ้โหเด็ดสระติแล้วแต่ชิ้นที่สองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเราไปเอาใจคนที่ชอบความคลาสสิกกันบ้าง
ค่ะ
ชิ้นนี้สวยจริง สุกี้เห็นแล้วโดนใจเลยค่ะ
นี่นะคะ คลาสสิกไหม
หวานคลาสสิกดูดี
อืม นะคะเป็นพุ่มสวัยประดับอัญมณีเหมือนเหมือนกับดอกไม้เพชรเนาะ
ค่ะ
ไหมเป็นดอกไม้เป็น้พุ่มแต่ว่ามีประกายของเพชรอยู่
ดอกไม ใช่แล้วค่ะ
นะคะ นี่เลยนะคะ อัญมณีที่เรียกได้ว่าหลายๆท่านชอบแล้วก็เป็นนางเอกของ Jewelry Channel นะคะ แน่นอนกว่าจะเป็นนางเอกได้ไม่ได้อยู่ดีๆมาเป็นนางเอกได้เลยนะคะ ต้องผ่านทั้งคือขั้นตอนต่างๆในกรรมวิธีในการทำนะคะ การคือเรียกว่าเป็นอัญมณีที่ create ขึ้นมาให้เขามาเป็นตัวแทนของเพชรแน่นอน
ใช่แล้วค่ะนะคะ
ทั้งวิจัยทั้งมีทีมงานเชี่ยวชาญในการทำเยอะแยะมากมาย
โอ้โห เจียระไนก็สำคัญนะ
อืม
ขั้นตอนการเจียระไนคุณผู้ชมถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญในการ create ในการทำแซลมอนขึ้นมา เพราะว่าเรานะคะเจียระไนทุกเหลี่ยมทุกมุมได้สมมาตรกัน
ค่ะ
ยังไม่พอค่ะ การขัดเจียระไนเสร็จแล้วมีการขัดเพื่อความเงาเพื่อประกายเนี่ยเราใช้ผงเพชรในการขัดแซลมอนแต่ละเม็ดนะคะ
อืม ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ประกายดีๆแบบนี้นะคะ แน่นอนนะคะ การคัดสรรอัญมณีทุกๆชนิดผ่านหลัก สี่ ซี ในการประเมินคุณภาพของอัญมณี ไม่ว่าจะเป็น Color Clarity Cutting น้ำหนักกรัตนะคะ ท่านผู้ชม
ว้าว
ผ่านหมดฉลุย
ถูกต้องค่ะ
นะคะ สวยไหมสวยไหมในสตูดิโอของเรา
เรียกได้ว่าสวยมาก
อืม
ในสตูดิโอสวยขนาดนี้ เดี๋ยวสุกี้จะสวมใส่ให้ดูกันว่าถ้าอยู่บนเรียวนิ้วจะงามงดและงดงามขนาดไหน แต่ก่อนอื่นนี่ค่ะ
นี่
มาดูด้านข้างกันก่อนนะคะ ตัวเรือนของเขาเนี่ยเป็นตัวเรือนเงิน เก้าสองห้า แล้วก็ชุบด้วยทองคำค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
จะเห็นได้ว่านะคะ อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมฝีมือช่างอีกแล้ว การขึ้นเตย การขึ้นกระเปาะทำได้อย่างลงตัวและสวยงามมากนะคะ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็แต่ละรอบนะคะ
นี่ค่ะ
เห็นเมื่อสักครู่นี้เขาจะทำเป็นระดับชั้นด้วยนะคะ
ยกสเต็ปนิดนึง
อ่าใช่ ทำเป็นแบบค่อยๆ smooth ลงมานะคะดูไม่แข็งทื่อ
ใช่ ค่ะ
ดูสวยดูหวาน
นี่ค่ะ แล้วอยากให้ดูนะคะ ไข่ปลานะคะ หรือว่าหนามเตยแต่ละหนามเนี่ย
อืม
มีความกลมที่เท่ากัน โอ้โห
เขาเรียกว่ายังไงนะ กลมกริ๊กกลมบ๊อกแบบไหนนี่ใช่ไหมนะคะคือมีการใช้เครื่องมือนะคะในการปั่นหัวเตยทุกหัวแน่นอนนะคะเพื่อจะให้เขากลม
ประมาณนั้น <laughs> นี่ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะให้เขาเวลาที่สวมใส่คุซุกี้แหวนที่มีการฝังนะคะด้วยหนามเตย เวลาที่เราหยิบจับอะไรในกระป๋องกระเป๋าสตุ้งสตางค์ทั้งหลายแหละ
ค่ะคุณตากี้
นะคะถ้าไม่มน ถ้ามีเป็นเศษเนื้อโลหะมาติดมาคล้องมาเกี่ยว เขาจะเกี่ยวเสื้อผ้า
นั่นไงนะคะ
นะคะ
แต่ว่าแหวนวงนี้ลืมปัญหานั้นไปได้เลยค่ะ
อืม
เพราะว่างานฝีมือช่าง การขึ้นเตย
ดูละเอียดเนาะ
เขาเรียกว่าการปั่นเตยเนี่ย
อ่า
กลมนะคะ ไร้เส้นโลหะ หรือว่า เขาเรียกอะไรนะ เป็นโลหะที่โผล่ขึ้นมา แล้วไปเกาะนู่นเกาะนี่ไม่มีค่ะคุณผู้ชมอันนี้เรียบร้อยมาก
อืมเป็นเศษเนื้อโลหะต่างๆนะคะท่านผู้ชมไม่มีไม่มีนะคะ
ไม่มีเลย
อ่ะมาดูกันนะคะ ว่าชิ้นนี้ประดับไปด้วยนะคะ เป็นเซียมอนทรงกลมนะคะ สิบสี่สตางค์ นี่ขนาดเดียวทั้งหมด ไม่ใช่แหวนระยิบขนาดเล็กนะคะ สิบสี่สตางค์นะคะ สิบเก้า เมตรด้วยกัน
โอ้โห
น้ำหนักกะรัตสองจุดหกหก กะรัตนะคะ ชิ้นนี้นะคะ สวยพร้อมที่จะเป็นเจ้าของกันหรือยัง
ถ้าพร้อมแล้ว
อืม
เราไปรับทราบราคาพิเศษกันเลยค่ะ พิเศษจริงๆวงนี้
ใช่แล้วนะคะ ชิ้นนี้ราคาปกติ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ กับ สองจุดหกหก กะรัต ก็สมน้ำสมเนื้ออยู่นะ นะคะก็สมน้ำสมเนื้ออยู่แต่
ใช่คุณตั๊ก ค่ะ
Carat and Secret นะคะ มาทั้งที คอลเลกชันที่ สามสิบสี่ นะคะ ชิ้นที่สองนี้มีความพิเศษนะคะ มามอบให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน เพราะว่าเราเปิดตัวเขาในราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
ว้าว สองพันเก้าร้อย บาทกับความหรูหราที่ลงตัวนะคะคุณผู้ชมคะ ราคานี้แหมดิฉันนำเสนอเองยังอยากได้เองเลย ใส่สวยมากแหวนวงนี้สุกี้บอกได้เลยนะคะ
ค่ะอืม
ควรคู่อย่างยิ่งเลยที่คุณจะนำไปใส่บนเรียวนิ้วนะคะ แล้วยังไม่พอค่ะ
ผงค่าอืม ที่คุณคู่ควร
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม นะคะแบบนี้
ขออีกครั้งนะคุณนะ คุณค่าที่คุณคู่ควร
นะคะคุณ ค่าที่คุณคู่ควร
คุ้นๆนะ สโลแกนของอะไรสักอย่างนะคะแต่วันนี้ขอยืมมาใช้แล้วกันเพราะว่า
<laughs> นะคะ ยืมมาใช้ยืมมาใช้
คู่ควรจริงๆค่ะคุณผู้ชม
อืม
สองพันเก้าร้อย บาทแค่นี้ก็คิดว่าคุ้มค่าแล้ว รับเพิ่มเติมไปกับอีกหนึ่งความคุ้มค่านั่นคือแหวนสมนาคุณอีกหนึ่งวงค่ะ ให้ไปฟรีเลยอู้ว้าว
ถูกต้องเป็น Quilted Cat Eye นะคะ คู่นี้เอาง่ายๆดีกว่า คู่นี้ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ท่านผู้ชม ศูนย์สองหนึ่งศูนย์ห้ห้า
ค่ะ
สี่ ศูนย์ เก้า สาม นะคะ สั่งจองชิ้นนี้เข้ามาได้ เพราะว่าสินค้าทุกชิ้นนะคะ มีจำนวนจำกัด จำกัดด้วยจำนวน จำกัดด้วยเวลา เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านผู้ชมเห็นปุ๊บ โทรปั๊บเลยดีกว่า
ใช่แล้วค่ะนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะชิ้นที่สองก็สวยนี่ดูสิดูไกลๆยังเด่นเลยนะ
นะ
ชิ้นที่สองสวยแบบนี้ชิ้นที่หนึ่งก็โอ้โหหรูมากชิ้นที่สามเป็นยังไงคะสู้เขาไหวไหมคุณผู้ชมต้องตัดสินแล้วล่ะค่ะให้คุณผู้ชมเป็นกรรมการนะคะคัดเลือกเลยใครจะเข้ารอบในใจคุณไปดูกัน
ค่ะ อืม งั้นไปดูกัน
ใช่แล้วค่ะโอ้โหคุณตั๊ก
นี่
อันนี้ต้องบอกว่าสวยแบบเท่ๆนะ
วงนี้ คุณสุภาพบุรุษสวมใส่ได้ไหม
เดี๋ยวนี้ดิฉันว่าสุภาพบุรุษนะเขาก็แฟชั่น
อืม
ขึ้นเยอะเลยการเลือกเครื่องประดับเนี่ยดิฉันว่าวงเนี้ยสุภาพบุรุษใส่ได้สุภาพบุรุษบางท่านชอบใส่แหวนนิ้วก้อยนะดูเป็นแบบสำอางสำอางนิดนึง
ค่ะ
ดูแบบเป็นสุภาพบุรุษแบบละมุนละมุนนุ่มๆนะคะแหมแหวนวงนี้ก็ลองตัดสินใจดูสุภาพสตรีนี่ผ่านเลยคือคุณใส่ได้สวยแน่นอน
อื ม ใส่ได้ ใส่ได้แน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูความแข็งแรง ดูความแข็งแกร่งอย่างที่บอกไปนะคะว่าคือมากับงานดีไซน์ที่ดูทะมัดทะแมงเนาะนะคะดูแข็งแรง
ค่ะ ถูกต้องเลย
ดูแข็งแกร่งนะคะ มีเม็ดยอด มีเม็ดล้อม มีบ่าแหวน มีแหวนที่มีการขัดเงาที่ดีนะคะ คือทุกส่วนประกอบนะคะ ทุกมุมทุกองศานะคะ คือถ้าเราสามารถจะทำอะไรเข้าไปได้แล้วเพิ่มความสวยงามให้กับเครื่องประดับให้กับแหวนวงนี้ เราจะทำทุกท่านนะคะที่ผ่านคือระบบขั้นตอนต่างๆของเครื่องประดับคือจะทำช่วยกันคนละไม้คนละมือได้เครื่องประดับสวยๆมาให้กับท่านผู้ชมสวมใส่
ใช่แล้วค่ะนะคะและความพิเศษของแหวนวงนี้ค่ะคุณตั๊กกี้ค่ะนอกจากดีไซน์จะสวยแล้วสุกี้ชอบเทคนิคการให้สีของเขาเป็นแบบ two-tone look ที่
อืม ค่ะ อืม
ทำยากนะเพราะว่าตัวเรือนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันสุกี้จะให้ดูนิดนึงตัวเรือนเนี่ยให้สีแบบ
ค่ะ ได้เลย
golden look แบบเต็มๆเลยถ้ามองมุมนี้คือ
อืม
golden look แบบเต็มๆเลยแต่ให้ดู top view ค่ะบริเวณปลายของเตยเนี่ยเขาใช้เป็นสีแพลทินัม
ค่ะ อืม
นะคะสวยมากๆแหวนวงนี้แล้วถ้าดูจากมุมด้านข้างจะเห็นได้ว่าดีไซน์ของเขามี step ขึ้นไปอย่างสวยงามงานดีมากค่ะ
คุณสุกี้ดูเม็ดยอดเจรไนได้สวยด้วยนะ
สวยมากสวยมากทุกเหลี่ยมมุมนะคะแล้วเซลมอนก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบอยู่แล้วค่ะประกายนี่ชนะเลิศจริงๆสุกี้แบบถ้ามอบรางวัลได้จะมอบให้เขาเลยนะคะโอ้โหลองใส่ดูซิว่าจะเป็นยังไง
อืม อ่าคุณสุกี้ใส่ได้นะ
เป๊ะเลยคุณตากสวยมากสว่ยมากชิ้นนี้นะคะ
ชิ้นนี้ใช ดูแบบยิ่งใหญ่ด้วยนะ ดูสวยดูยิ่งใหญ่ดูแบบเลอค่าคุณสุกี้
คือดิฉันเริ่มเริ่มตัดสินใจแบบแปรปรวนแล้วนะเพราะเมื่อสักครู่เนี้ยเทใจไปให้ชิ้นที่สอง
คิดยากใช่ไหม อืม
แหวนวงที่สองคือสุกี้เทใจให้เลยแต่พอมาได้ลองสวมใส่แหวนวงที่สามเนี่ยรู้สึกว่าหลงรักเลยคุณตักกี้
ใช่ไหมนะคะ เม็ดยอดสวยเจรไนดีนะคะ การออกแบบงานดีไซน์ทุกทุกขั้นตอนนะคะ เรามีการ ทำที่เป็นกระบวนการในการทำเอาละค่ะท่านผู้ชมนะคะ มาดูน้ำหนักกะรัตกันบ้างดีกว่านะคะ วันนี้เห็นสวยเห็นใหญ่เห็นครบนะคะ แบบนี้มาดูกันนะคะ เจรไนเป็นรูปทรงนะคะของ cushion cut นะคะสำหรับเซียมอนเม็ดยอด สามจุดแปดเจ็ด
ว้าว
กะรัตนี่เลยนี่เห็นไหมแล้ววันนี้แปลกเจียให้โค้งแต่ทำเหลี่ยมด้วย
สวยมากนะคะ อืม มียกโดมขึ้นมาแต่ใส่เหลี่ยมนะคะ
นะคะ อืม ถูกต้องนะคะ แล้วก็ยังมีรูปทรงบาเก็ตนะคะ อยู่บริเวณบ่าแหวนนะคะ เม็ดเดียวเอาอยู่เห็นไหมนะคะยี่สิบสี่สตางค์นะคะ
นี่ค่ะ
สองเม็ดด้วยกัน แล้วก็ยังไม่หมดแน่นอนนะคะ วันนี้ เจ็ดจุดห้า สตางค์นะคะ ยี่สิบ เม็ดนะคะ ที่ล้อมรอบอยู่นะคะ เห็นไหม ครบถ้วนกระบวนการแบบนี้นะคะ ทั้งหลัก สี่ ซี ทั้งการงานที่ทำละเอียดทำด้วยความประณีตนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสรรสร้างให้กับท่านผู้ชมนะคะ ผ่านการดูแลนะคะ จากทีมงานจากคือทุกท่านช่วยๆกันรังสรรค์ขึ้นมานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ให้เครื่องประดับที่อยู่บนเรียวนิ้วมือคุณสุกี้ แล้วก็เรียวนิ้วมือท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ คว้าวันนี้เอาไว้ได้เลย คอลเลคชันที่ สามสิบสี่ ชิ้นนี้นะคะ สี่พันเก้าร้อย
ค่ะ
บาทจากราคาปกติ วันนี้ท่านผู้ชมรับไปเลยในราคาเพียง สามพันเก้าร้อยบาท
โอ้โห สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นกับความหรูหราลงตัวแบบนี้ แหม คุณผู้ชมคะ ราคาดีขนาดนี้ งานดีขนาดนี้ ไม่เป็นเจ้าของไม่ได้แล้วค่ะ
ค่ะ
รีบเลยนะคะ ตัดสินใจกันเลยว่าชอบดีไซน์ไหน ถ้าชอบดีไซน์นี้แล้วทำยังไง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรมาสั่งจองสินค้าได้ที่ หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม ค่ะ หรือว่าจะแชทสั่งจองสินค้าผ่านทาง ไลน์ แอปพลิเคชันก็ได้เลยนะคะ ได้ทุกช่องทางค่ะ ว้าว แล้วอย่าลืมนะคะว่าคุณจะไม่ได้รับไปเดี่ยวๆ เพราะเราให้ไปเป็นคู่ค่ะ ฟรีไปเลยค่ะ กับแหวนสมนาคุณอีกหนึ่งวง ซึ่งปกติแหวนสมนาคุณวงนี้มีมูลค่าถึง สองพันเก้าร้อย บาท
ถูกต้อง
เราให้คุณผู้ชมฟรี พร้อมจัดทำไซส์ให้ฟรี จัดส่งฟรีถึงบ้านคุณค่ะ
หลายฟรีมากๆนะคะวันนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม นะคะ สั่งจองกันมาเถอะค่ะ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ
ได้รับไปสองชิ้นด้วยนะคะ ครบแล้วนะคะในวันนี้สาม
ครบถ้วนนะคะ
ชิ้นที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ หลายๆท่าน
ค่ะ
จ้องจอเวลานี้อยู่
ทำไมคุณตั๊กกี้
จ้องจอเวลานี้อยู่ เพราะว่าเมื่อสักครู่ทีละวง
ธีระวงศ์
รู้สึก คือไม่เห็นถึงการเปรียบเทียบ
ต้องเปรียบเทียบต้องแบบว่า
นะคะ ต้องเปรียบเทียบ
แหม นางงามเขายังขึ้นเวทีพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันก็จะสวมแหวนทั้งสามวงพร้อมๆกัน เพื่อให้คุณผู้ชมได้พิจารณาตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าโชว์ตัวรอบโชว์ตัว
อืม ใช่แล้ว รอบสุดท้ายนะคะอันนี้สื่อมวลชนหรือเปล่านะ
รอบสุดท้าย อ๋ออันนี้น่าจะเป็นรอบตัดสินแล้วใช่ไหมคุณตั๊ก
ตัดสินแล้ว ตัดสินแล้วนะคะสามวงนะคะใครจะเป็นสาวงามที่ครองใจท่านผู้ชมนะคะ
<laughs> นะ ค่ะ
คุณสุกี้ชอบชิ้นไหน
ถ้าสุกี้เลยนะคะ สุกี้ชอบนี่เลยกำลังจะหันมาแล้ว วงที่สามนะคะที่
วงสุดท้าย
วงสุดท้ายสามพันเก้าร้อยบาท
ตอนแรกบอกชอบวงที่สอง
คือเปลี่ยนใจแล้ว
ตอนหลัง ได้วงที่สามไป
รู้สึกว่าใส่สวยนะคะใส่แล้วดูหรูแล้วไม่ซ้ำใครนะคะ
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม อืม
สำหรับแหวนวงนี้ก็รหัส สามสี่ห้าเจ็ดห้า นะคะประดับด้วยเซลมอนถึง
ค่ะ
ยี่สิบสาม เม็ด น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ ห้าจุด แปดห้า กะรัตนะคะปกติ
อืม
ห้าพันเก้าร้อย บาท แต่วันนี้คุณรับราคาพิเศษไปเลย สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ถูกต้องนะคะ หรือว่าจะเป็นวงนี้นะคะ รหัส หนึ่งหกแปดเก้าเก้า นะคะ หนึ่งหกแปดเก้าเก้า ประดับเซียมอนทรงกลมทั้งหมดนะคะ สิบเก้า เมตร สองจุดหกหก กะรัตค่ะ ชิ้นนี้ดิฉันให้ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ
ว้าว
สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ และอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ความหรูหราคลาสสิกนะคะ ทุกยุคทุกสมัยได้รับความตอบรับสำหรับแหวนแบบ สาม เม็ดเรียง สี่สองสองสี่ห้า รหัสของแหวนวงนี้ประดับเซียมอนทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เม็ดด้วยกัน น้ำหนักกะรัตรวมอยู่ที่
ค่ะ
สามจุดแปดแปด กะรัตค่ะปกติ
อืม
สี่พันเก้าร้อย วันนี้รับราคาที่เบาๆ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วนะคะ
แหม
นี่เลยนะคะ เอาละนะคะ
ค่ะคุณตักกี้
เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะคะ อ่ะ ไปรับชมที่นิ้วคุณสุกี้กัน
นี่ค่ะขอ
นี่เอาให้ตัดสินใจยากกันไปเลย
ใส่ทั้งสามวงนะคะ โอ้โห เป็นยังไงคะคุณผู้ชมคะ สวยงามจริงๆนะคะ คือดิฉันบอกได้เลยนะว่าทุกวงมีเสน่ห์ ทุกวงมีความสวยที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ อ่ะ มาที่วงแรกที่นิ้วนางกันก่อนดีกว่าค่ะ
นิ้วนางค่ะ
นิ้วนางสามเม็ดเรียงนะคะ ไม่ใช่สามเม็ดเรียงสิ เพราะว่ามีด้านข้างด้วยเยอะด้วยใช่แล้วนะคะ
มีบ่าแหวนด้วยนะคะ
วงนี้ สี่สองสองสี่ห้า นะคะ สามจุดแปดแปด กะรัต สองพันเก้าร้อย บาท คุณสุกี้
สวยมากนะคะ
ท่านผู้ชมด้วยนะคะ
นี่ค่ะ ก็ลองตัดสินใจดูราคาเบามากเลยนะ
อืม
สำหรับวงแรกนะคะ ต่อมาขอเป็นที่นิ้วกลางเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่สุกี้ประทับใจมากๆ
ได้เลย
กับดีไซน์ของเขากับประกายความงามของเซียมอนนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสาม เม็ดด้วยกัน แต่ที่ perfect และที่โดนใจมากที่สุดก็คงจะเป็นที่ top view นะคะ เม็ดกลางขนาดใหญ่เลย เจียระไนในรูปทรงแบบ cushion cut แต่ว่ามีโดมขึ้นมาแล้วก็ใส่เหลี่ยมตารางลงไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ห้าพันเก้าร้อย บาทลืมไปเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะนำเสนอกันเพียงราคา สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น นิ้วกลางนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ
ถูกต้องนะคะ อ่ะ ต่อไปที่นิ้วชี้กันเลยนะคะ นิ้วชี้นะคะ มากับรหัส หนึ่งหกแปดเก้าเก้า นะคะ ชิ้นนี้ สองพันเก้าร้อย บาท น้ำหนักกะรัต สองจุดหกหก กะรัตนะคะ ชอบชิ้นนี้ก็ยังสั่งจองชิ้นนี้ได้อยู่นะคะ ทุกๆชิ้นนะคะ ท่านผู้ชมสามารถสั่งจองเข้ามา จะได้รับของสมนาคุณไปฟรีนะคะ หนึ่งชิ้นนะคะ ของสมนาคุณฟรี
นี่ค่ะ
หนึ่งชิ้น เป็น Created Cat Eye นั่นเอง
เดี๋ยวเราไปดูของสมนาคุณกันในสตูดิโออีกสักครั้งหนึ่ง ซึ่งสุกี้ต้องบอกว่า แหม สัปดาห์นี้นะ perfect จริงๆ Carat and Secret เขาหยิบ Created Cat Eye มาฝากนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับทุกๆชิ้นเลยนะคะ
ค่ะ
และของสมนาคุณที่จะได้รับไปฟรีด้วย แต่วันนี้เวลาของรายการ Carat and Secret ที่หนึ่งนะคะ หมดลงแล้วค่ะ
ใช้แล้วนะคะ เต็มอิ่มกับความคุ้มค่าที่เรามอบให้กันหรือยังนะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
อย่าลืมโทรเข้ามาสั่งจองด้วยนะคะหมดเวลาแล้วนะคะ
ถูกต้องเลยค่ะ
วันนี้เราสองคนคุณสุกี้สุภตาและดิฉันตักอธิชาขอลาท่านผู้ชมไปแล้วค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมที่รักเครื่องประดับ ถ้าไม่อยากพลาดสินค้าและโปรโมชั่นแรงๆกับ Jewelry Channel กด Subscribe ตรงนี้สิครับ